เอ้ย ลม มันบ่ได้
ยามมื้อแลงจังซี่นี่เฮาบ่คิดบ่ฝันว่าอ่าแถวนี้อากาศมันสิดีปานนี้เนาะ
แม่น
บรรยากาศดีคือมันใกล้กับภูเขาเนาะใกล้กับภูเขาเนาะแล้วก็ก็คือมันใกล้เขาหั่นแหละ
ตรงพุ่นก็เข้า ตรงพุ่นก็เข้าเฮาล่ะอยู่ไส
เฮาเด้ซะ <laughs> เฮาอยู่ไส มีแต่เขาบ่มีเฮา
มีแต่เขาบ่มีเรา
เออเขาท่าเนาะเพิ่นสิเปียผมว่าซั่นสิไปเลาะคันนาสิพาไปเบิ่งเอ่อไร่นาตอนนี้น่ะฝนตกหนักวัง สองสาม มื้อก่อนนั่นขี้ดินถมนาเบิดแล้วปีนี้ก็สิบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวหลายบ่แม่นบ่ได้กินดอกเพราะว่าต้องซื้อเอา
บ่หลายเท่าแต่เก่า
บ่หลายเท่าปีกายนี่ปีนี้นั่นน้ำน้ำมาหลายแล้วก็เอาดินมาถมเขาเบิดแล้วได้พอ สามสี่ ไร่บุบ่จักซ้ำเนาะต้องไปเบิ่งนำกันทุกคนเด้อเพิ่นกำลังอ่าเสริมสวยอยู่นี่เพิ่นกำลังมัดผมอยู่เพิ่นสิมัดผมแล้วก็เพิ่นสิงามว่าซั่นสิงามให้เบิ่งปาดเขาคือสับแท้ต้องการอยู่บ่คนหูดเขาซอยนะ
ต้องการแล้วเนาะ
เออ
มีไผอยากมาเกี่ยวข้าวช่วยแหน่บ่
เอาเอาแท้วะนี่
เอาแท้จ้า
เอาคนเกี่ยวขาวซอย
แม่น
เอาจากคนมาเกี่ยวซอยนะ
เอาคนหนึ่งก็พอแหละ
เอาคนหนึ่งกับพ่อเนาะ
แม่น
มาเกี่ยวขาวซอยสาวผู้ไทยบ้านดงเนาะ
โดย
พ่อเกี่ยวละตี
เดือนหน้าก็เอาแหละ
โอ้เดือนหน้าก็เอาแล้ว
แม่นเอาเข้าเด้อบ่แม่นเอา
โอ้เอานี่เอาเอา เอาเขาเอายัง
เอา เอาเข้า อย่าเข้าใจผิดเด้อ
ภาษา เอออย่าเข้าใจผิดเด้อคือเดือนหน้าเพิ่นก็สิสิอันนั้นก็สิเอ่อเกี่ยวข้าวแล้ว
เอาเข้าเด้อ แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเดือนหน้าติ
ว่าแม่ว่าสิเอาเดือนหน้า
โอ้เหลืออีกบ่จักมื้อเนาะมันบ่หลุดบ่บ่หลุดก่อนตีบ่ล่วงก่อนตี
แม่น บ่
อืมอันนี้ข้าวเกี่ยวคือข้าวหูดเนาะ
ข้าวเกี่ยว
ข้าวเกี่ยวถ้าแม่นข้าวหูดก็จะเป็นเม็ดกลมกว่านี้เนาะ
แม่น
ข้าวงามเนาะ
แม่น ข้าวงาม
คนปลูกงามเนาะข้าวก็เลยงาม
แม่นแหละ
นี่ได้เพิ่นปลูกเองในฝีมือเพิ่นได้นี่เห็นบ่สุดก่อนเฮามาตอนนั้นก็บ่ทันได้ออกห่วงเนาะ
แม่น
นี่ทุกคนข้าวเพิ่นงามๆแต่
ฮะ
ข้าวสี่สิบห้าข่อยไปเบิ่งนี่คือข้าวหน้า
แม่น แต่ว่าไกลไร่มาเลย เบิ่งเขาไร่เลย
โอ้เบิ่งข้าวให้ก่อน
แม่น
แล้วก็ให้เบิ่งข้าวหน้านำข้าวง่ากระซับบ่
เขาน่าซับอยู่แต่ว่า อันนำเฮ็ด นำเฮ็ดแล้วหน้ามันบ่คือเก่า
โอ้หน้าบ่คือเก่า
เลย แม่น
ไปเบิ่งสันหน้าบ่คือเก่าจังใดแบบใด
จ้าจะพาไปเบิ่งเลย
หน้าบ่คือเก่าว่าซั่นเป็นจังได๋หน้าบ่คือเก่า
น้ำเฮ็ดมันบ่คือเก่าแล้ว
โอ้หน้าบ่คือเก่าคือน้ำเฮ็ดคือน้ำมันหลายน้ำมันท่วมนะคันหน้าก็ขาดเขาก็ตายดินถมเขาเบิดบ่ได้กินแล้วปีนี้ว่าซั่นเขาหน้านี่ โอ้ดักปลาคอใหญ่พร้อม
ป้าป่า
พุ่นนะโอ้ปลาหลายอยู่เนาะ
งามได้เข้าได้ แต่ว่านั่น
อือหือ อันนี้ในได้ที่ดินถมนะ
แม่น
ดินถมเขาเจ้านะ
บ่ยังไม่ได้ดำเลย
อันนี้ว่าท่านได้ดำ
แม่นตัวนั้นแหละดำ
กำลังดำแต่เจเดียว
แม่นตัวนั้นแหละดำแล้วแล้วพอดีนำมาเฮ็ดแล้วมันเป็นนะ
โอ้มันก็เลยก็เลยขาดเป็นวางไปเลย
แม่น
ปกตินั่น ให้นี่ให้นี่
แม่นชุดเลยชุดหมดแปดน่ะเป็ดตาเลย
แปดตาปีนี้นั่นเฮ็ดจักตาแต่ยังบ่ทันจักมันบ่
ปีนี้นะ
อืมได้จักให้
ปีนี้ หนึ่งสองสาม
ได้ซ้ำให้ก็บ่เต็มที่ซ้ำ
สี่สี่แม่นแหละ
สี่ให้แต่ก็บ่เต็มที่ซ้ำ
แม่น
จะได้กินข้าวอยู่ติ
ได้กินอยู
ได้กิ่นอยู่แต่ว่าหากจะได้กินหลายบ่
แต่มัน ได้กินอยู่แต่ว่ามันบ่คือเก่าแล้วแต่เก่ามันลายเด้ชุดดำหมดน่ะ
อืมข้าวก็งามก็ซับอยู่เนาะข้าวเพิ่นก็งามๆทุกคนเลย เดี๋ยวเราสิพาขึ้นไปย่างเบิ่งเทิงๆเพราะว่าเอ่อ เทิงๆน่ะข้าวน่าสิงามกว่านี้ฮะแม่นบ่ ปาดข้าวเพิ่นมางามแท้อันนี้แม่นคนดำคนดำหน้าแม่นคนนี้บ่นี่เนาะ ไผเป็นคนดำนี่
อันนี้อะ บ่แม่นจ้า
เจ้าบ่ได้ดำบ่
อันนี้อะ แม่นข้าวกล้าที่ว่าอันขี้ดินถม
โอ้ที่เจ้าว่าว่าตาก้า ที่ตกกาไปแล้ว
แม่นและดินถมแม่น
และดินมันถม ก็เลยบ่ได้เอาไปดำหน้าให้อื่น
แม่น
เฮานึกว่าเจ้าดำมาเขียวงามแท้
ตัวนั้นก็แม่นตัวนั้นก็แม่น
โอ
แม่นเข้าตรงเอา
้ แสดงว่าอันนี้นะเป็นเป็นตาก้าที่ที่จะว่าพ่อตกไว้
แม่น
สุดอะไรปีนี้สุดอะไรหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำหนึ่งไฮสองไฮอันนี้บ่ได้ดำ
ตัวดำตัวดำอะสองหนึ่งสองตัวนี้แล้วก็
ตัวดำ
สสามตัวเทงแล้วก็ สี่ห้าห้าตัวพุ่นห้าตา
ดำหาตา
แม่นหาว่าผิดเมื่อกี้สี่
สี่
ห้า
ดำหาตา
แม่นยังยังสาม ยังตานี่แล้วก็ตานี่แล้วก็ ตาตัวนั้น
สรุปแล้วปีนี้เขาน้องนั่นถ้าแม่นมาได้จักเศร้าสอบดีดีใจเนาะ
ตาตัวนั้น แล้วก็ตาตัวนี้ตัวนี้
แม่นบ่
ฮะ
ถ้าได้เศร้าสอบดีใจแม่นบ่
แม่นได้สาวสอบก็ดีใจล่ะ
แต่ความหมายคือสิได้บ่เนาะน้องเนาะ
แม่น
ปะ
งามอีหลีเดะ
พารอมึงอีกงามมะลิเฮาล่ะว่าคนดำนี่บ่อันนี้คืองามแท้กำลังสิว่า
เข้าก็หอมหอม หอมหอม
หอมบ่ซั่นหอมเข้าได้เพิ่นว่า
บ่แม่นหอม
หลังจากย่างมาเมื่อยๆน้องก็สิอาบน้ำให้เฮาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เพิ่นว่าเฮาสิอาบน้ำให้ตัวเบิ่งเด้ออยู่นี่ว่าซั่นเพราะหม่องนี่นะอ่างน้ำมันใหญ่แล้วก็ทางนั้นน้ำมันตกลงสามสี่สายคือน้ำตกว่าซั่น สิอาบแท้บ่สาว
บ่เราบ่อาบดอก
บ่เนาะบ่งั้นคือว่าสิอาบให้เฮาเบิ่งอยู่ บ่อาบแล้ว
เราบ่อาบแล้วเราเหยียบ
โอ้บ่อาบแล้วว่าซั่น เขานี่นะน้องนาสีดำพร้อมกันเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่แต่ว่ามันสิมีหมองงามกับหมองบ่งามหมองงามนี่คือน้ำมันสิมันสิท่วมแต่หมองบ่งามนี่น้ำมันผ่านมันอาจสิพัดปุ๋ยพัดหยังไปเนาะทุกคนเนาะมันก็เลยบ่ค่อยงามก็คือ หน้าของเพิ่นนี่ก็คือ ทุกปีนะเพิ่นเฮ็ดอ่าแปดไร่เก้าไร่แต่ว่าปีนี้นะฝนมันมาหลายพอฝนมาหลายแหละ ฝนมันเอาขี้ดินเอาขี้ดินเอ่อ ที่บนบนภูเขาน่ะลงมาถมให้หน้าเบิด ปีกายนี่ดินถมหน่อยใส่เงินประมาณสองล้านแต่ปีนี้นะบ่แน่ใจว่าสิใส่จัก จักล้านเนาะทุกคนเนาะอันนี้นะเป็นหมองหยังนี่นะ
บ่อาบน้ำจ้า
เดี๋ยวจบเจือหมองอาบน้ำเจ้าวะ
บ่แม่น
ยามมื้อแลงมาอาบอยู่นี่วะ
บ่แม่น
เอาอาบอยู่เสียซะ
อาบอยู่เรือนจ้า <laughs>
โอ้ย เฮาละดีใจเบิดว่ายามมื้อแลงมาอาบน้ำอยู่นี่
บ่ อาบสิอาบจั่งใดมันเปื้อนอยู่อยู่แถงเขาเจ้าฉีดยาเด้
โอ้เขาเจ้าฉีดยา
แม่น
ก็เดียวว่าหมองนี่เป็นหมองอาบน้ำเนาะดีใจเบิดว่าสิมาเบิ่งตัวอาบน้ำอยู่นี่
บ่ <laughs> บ่แม่นมัน
อันนี้เป็นได้ยามแลงเด้อซะได้อาบอยู่บ่ตะกี้น่ะ
แต่แต่แต่กี้อันยังบ่มียังบ่มีน้ำเด้ยังบ่มีน้ำอยู่เรือนแหละอาบน้ำห้วย
โอ้โดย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 
แต่เก่ามันบ่มีน้ำเด้แต่เดี๋ยวนี้ละมีแล้วแหละ บ่ได้อาบน้ำ
อืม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 โอเคโอเค
บ่อาบน้ำเดี๋ยวนี้
เขาก็งามเนาะเขางามอีหลีเนาะเขาเจ้าเนาะ
แม่น
เบิ่งแหน่เฮาสิให้เบิ่งเขาเพิ่นเด้อครับเพิ่นบอก กะปีนี้ก็เฮ็ดได้บ่หลายเพราะว่าน้ำน้ำท่วมเอาหินเอาหยังแต่ก่อนมันสิบ่เป็นโศกแน่นี่มันบ่
บ่บ่เป็นแล้ว
อืมบ่เป็นโศก เขาตั้งงามอีหลีอันนี้น่ะดำก่อนให้ดำหลัง
ดำลัง
ดำหลังหมูเอ้าดำหลังหมูคือต้นใหญ่ต้นงามแท้
แม่น มันงามเด้แบบมันมีน้ำเด้น้ำอ่าง
โอ้น้ำอ่างก็เลยงามก็เรียกว่าคนดำงามก็เลยเขางามตาม
แม่น คนก็งามแน่
คนก็งามแน่เขาก็เลยงามแน่ปุ๋ยได้ใส่อยู่บ่นี่
บ่แม่นบ่แม่นแต่เราคนเดียวได้ดำหลายคน
โอ้หลายคนงามตัวสิบอกว่าหลายคนงามเนาะก็เลยเขางามนำ
แม่น
ได้ใส่ปุ๋ยบ่
บ่ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ทั้งคนทั้งเขาเนาะโอ
แม่น
้
คนก็งามธรรมชาติ
คนก็งามธรรมชาติ
แม่น
เขาก็งามธรรมชาติ
แม่น
เสียอย่างเดียวเนาะธรรมชาติก็เฮ็ดให้ดินมันถมเนาะก็เลยได้บ่หลายเนาะปีนี้เนาะ
โดย
เฮาถามเจ้าแน่ เจ้าสิแป้งหน้าใหม่นี่เดี๋ยวอาจจะให้เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับเด้อทุกคนนี่ หน้านี่นะถ้าแป้งใหม่นะ ปีกายนี่เจ้าแป้งที่ดินมันถมบ่หลายน่ะเจ้าแป้งเบิดหลายปานใด
สองล้าน
สองล้าน
แม่นแต่ว่าปีนี้น่ะ อันนำเฮ็ดหลายแต่ว่าบ่รู้จักล้านว่า
อืมบ่ต่ำก็
สิไป
สี่ห้าล้านเพิ่นบ่จักเฮาว่าเนาะ
แม่นนำ บ่ฮอดนะ
นี่แหละคือความลำบากของของเพิ่นก็คือหน้าเพิ่นมันเป็นหน้าหวยหน้าหน้าห้องเนาะสิไลเนาะ
แม่นนาห้วย
ก็เลยจำเป็นต้องเขาเอิ้นนั่นก็ ต้อง รับแบบรับผลที่ว่าเวลามันฝนตกหลายดินมันลงหลายก็จำเป็นก็ต้องได้แป้งเกือบทุกปีแม่นบ่
แม่น
แป้งทุกปีบ่
ฮะ ก็แปลงปีกายนี่แหละ
แป้งปีกายนี่ก็จัดการใหม่อีกเลยนี่รอบนี้
แม่น แต่เก่าบ่ได้เป็นแนวนี้ใด
อืมฝนแห้ง
กับคนมันบ่หลายปีแต่เก่า
โอ้ปีนี้ก็เบิดบ่แม่นน้อยแล้วนี่สี่ห้าล้านแล้ว
ปีนี้คนหลายอีหลี
ฝนหลายก็เลยเขาก็เสียหายหลาย
แม่น
สิมาได้นั่งแปลงหน้าอีกอืมเนาะจังใดเนาะสุคนเอ้ยพวกแน่พุ่นนะหน้าเพิ่นนะเขานั้นก็ให้ได้เศร้าสอบเนาะถ้าได้เศร้าสอบดีใจเนาะ
แม่น ได้สาวชอบก็ดีใจแหละ
อืมขามาหวยมาฟ้าโถคนงามเฮ็ดจังไดก็งามเนาะผ้าบูปลาเอ้าอันนี้ดำน้ำลังหมู่บ่คือบ่ค่อยงามปานใด
ตัวนี้
แม่น
มันน้ำมันบ่อั้งเด้ น้ำมันบ่อั้ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันบ่อังคือคือน้ำบ่ถึง
แม่น
มันก็เลยบ่งามคือตัวนั้นตัวนั้นน้ำอัง
แม่น
อืมงามอีหลีครับสาวผู้ไทยเนี่ยเบิ่งจังได๋ก็งามขนาดเราบ่กินข้าวได้นี่
กินแต่อันนี้
<laughs> กินแต่โอ้ยกินแต่หญ้าว่าซั่นบัดสิว่าโอ้ยนายเด้อันนี้คือไฮที่เท่าไดแล้วนี่หาคนสวย
ตัวนี้ ตัวนี้ สี่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าจะปลูกเขาซีให้ข่อยคือเห็นหนึ่งสองหนึ่ง
ตัว ตัวนี้ ตัวนี้แหละ ขาดแล้ว ขาดแล้วแหละ พอดีน้ำมาเด้ น้ำท่วมเลย แล้วมัน มันแข็งแบบดิน ดินแข็งมาเด้ เลยบ่ได้ดำ
เลยบ่ได้ดำ
แม่น
และอยู่เทิงก็มีอีกบ่ดินแข็งแบบนี้
มี
โอ้พาไปเบิ่งหน่อยเด้อ
จ้า
ไปไปไปเป็นยังผู้สาว
บ่ได้เป็นหยัง
ก้มเฮ็ดยังเมื่อกี้นี่นะ
เอาออกมายาก
โอ้บางยาบางยาเขาเขาซินซินตัวนี้กินบางยาเนาะ
แม่น มันติดซิ้น บ่ซิ้นตัวใดมันกินหมดแหละ
กินเบิดถ้าเป็นสินถ้าเป็นสินแบบอ่า
คันเป็นซิ้นไหม ซิ้นแพรมื่นแล้วมันบ่ติด ว่าเป็นแพรพายบ่หรือว่าเป็นแพรอันนี้แหละมันติดเบิด
มันติดเบิดเลยแมันบ่โอ
แม่น คัน้แพรมื่นมันบ่ติด
ถ้าแพ้มือนมันมันสิบ่ปักเลยมันคล้ายๆกับว่ามันปักเขาบ่ได้ถ้าแพ้ไฟนี่แค่ซูนมันก็ติดแหล้วเนาะเป็นความรู้ของเพิ่นนะครับเด้อส่งเราคักๆได้มื้อนี้นี่คือสุดท้ายแล้ว
แม่น
ก็คือจริงๆน่ะไร่นาของเพิ่นน่ะสิปลูกข้าวได้เต็มพื้นที่เลยได้ได้ให้ละครึ่งก็ว่าได้เนาะ
แม่น
นี่ก็ได้ครึ่งเดียวนี่เห็นบ่นี่กระบิ่งหนึงซ้ำบ่ฮอดครึ่งได้ทุกคนเลยเพราะว่าน้ำมันมาลงมาจากภูเขานี่แล้วก็กวาดไปเบิดเลยปีนี่น้ำแห้งหลายน้ำน้ำแห้งอย่างหลายเลยก็เลยได้เขาบ่หลายแม่นบ่แบบสุดๆเนาะน้ำปีนี้เนาะ
แม่น
ตอนฝนตกน้ำท่วมเนี่ยรู้สึกจังไดแบบว่าโอ้ไปเบิดแล้วเขาเฮาหน้าเฮาบ่
แม่น
คิดว่าสิบ่ได้ดำพุ่นแหละแม่นบ่
แม่น คิดว่าบ่ได้ดำแล้ว อันนาปีนี้
อืมคิดว่าหน้าพื้นนี่บ่ได้ดำแล้วซั่นเนาะ
แม่น
กะเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะแต่ครูปีบ่เป็นจังซี่
แม่น
กูปีงามกว่านี้
ปีนี้
ปีนี้มันมาเร็วบ่
แม่น แม่น ฝนก็หลายปีนี้
อืมปีนี้ฝนก็หลาย มีน้ำซ้ำกะดินกระทมหน้าอีก มาเบิงเลยกะเฮามาเบิงก็คือสุดก่อนเฮามาเบิงหน้าน้ำเพิ่นน่ะเฮาดีใจว่าเพิ่นจะได้น้ำหน้าแล้ว แต่มาเที่ยวนี้เพิ่นว่าดำแล้วก็จริง แต่ว่าฝนตกขี้ดินถมหมดแล้วว่าซั่น
โทรมาแล้วเบิ่งเลยจ้า
อืมเบิ่งเด้อจ้านี่นี่เบิ่งเด้อจ้า ถมหมดเลยนี่นี่เหลือกระบิ่งเดียวแล้วก็ มองละครึ่งนะเฮาเบิ่งมานะ
แม่น เขาว่าได้เซาสอบฮะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ครึ่งนี่เนาะย่างไปเบิ่งด้วยเนี่ยทางหลังเจ้านะ
แม่น อันนี้ก็ครึ่งแม่น
สุดเลยมันบ่ สุดเลยได้เนาะนี่เนาะ
แม่น ชุดตาสุดท้ายแล้ว
ตาสุดท้ายแล้วอันนี้อันนั้นก็ครึ่งเลยทุกคนเอ้ยนะอยู่ในหันน่ะก็ครึ่งเดียวที่เฮานั่งคุยกับเพิ่นน่ะ บ่มีข้าวกินก็สิได้กินกล้วยนี่แหละปีนี้ว่าซั่น
นี่ อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง
นี่ก็ได้ครึ่งนึงนี่เอา
อันนั้นก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งให้ อันนั้นก็ครึ่งนึง
แม่น
บัดนี้ตะกร้าก็ได้ ครึ่งเดียวคือกัน
ตะกร้านี่ แม่น
ตะกร้าก็ได้เกี่ยวคือกันเนาะ
เกี่ยว
ถ้ามันถ้ามันเป็นหมากเนาะ
แม่น
อืม ตะกร้าก็ได้เกี่ยวทุกคนเอ้ย
แต่เก่าเรามาอาบน้ำอยู่นี่แหละ มีไผจื่อได้อยู่บ่น้อ
แต่เก่าเพิ่นมาหาบน้ำอยู่นี่
แม่น มาอาบน้ำอยู่นี่ อาบน้ำใช้อยู่นี่แม่น
อาบน้ำก็มาอาบอยู่นี่เอาตอนที่ตัวมาอาบน้ำตัวก็บ่เอิ้นเฮามาเบิ่งเนี่ย
เรายังบ่รู้จักกัน
เฮา บ่เฮาอยากเฮาอยากเห็นว่าวิถีชีวิตของสาวผู้ไทยเพิ่นอาบน้ำห้วยอาบน้ำห้องเป็นจังได๋หั่นนะ เอาสมมุติว่าปีนี้เจ้าสิจกให้มันเป็นห้องเป็นหยังบ่แบบจกแบบมาอาบในนี่อีกบ่
บ่
เอาเฮาเบิดสิทธิ์เลยติซะ บ่ได้เบิ่งเนาะ
มีแต่ว่าอยากกระทำให้มันเพียงเพียงแล้วเป็นนาคือเก่า
โอ้สิเฮ็ดเพียงให้เป็นนาคือเก่า
แม่น
แสดงว่ายามแลงเนี่ยก็สิบ่มีผู้สาวมาอาบน้ำอยู่นี่เลยติซะ
บ่มี
แต่เก่าก็สิมีหลายสาวมาอาบเนาะ
แม่น มีสุกมีน้ำ
โอ้มาอาบน้ำอยู่นี่นะ
ลำไทยก็บางทีลาวออกนอนอยู่พี้ก็ลาวมาอาบน้ำอยู่พี้
อืมเบิดซิดเนาะเฮาบ่ได้มาเบิ่งผู้สาวอาบน้ำเนาะ
แม่น แม่น
บ่มานเนาะ
บ่มาน
บ่มานบ่มานบ่แม่นคนหยังเกาะ
บ่แม่นคนตุ้ยแล้วก็บ่แม่น
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นคนตุ้ยนั่งได้สบายว่าซั่น นั่งอันนี้นะเพิ่นว่าเฮาอย่านั่งนำเด้อเฮาบ่นั่งนำเพิ่นดอกเฮาย้านเพิ่นพาหัก ย้านไม้พาหัก อันนี้นะเฮามาสุดก่อนเฮาคือบ่เห็นอันนี้นะ
เอามันไล่มาใหม่เด้
โอ้มันไหลมา
แม่น
แสดงว่าเจ้าสิตัดไปเฮ็ดฟืนนี่มันบ่นี่
แม่น
บ่เหลือเลยเนาะ
บ่เหลือ
อีกบ่เฮิงนี่เนาะ
แม่น
เบิ่งครับท่านางนะโอ้ยเซ็กซี่ค่ะครับ สาวผู้ไทยเพิ่นพามารอให้หน้า เพราะว่าหน้าน่ะงามหลายเพิ่นว่างามหลายอีหลีแต่บ่หักเสียดายมันเป็นภัยธรรมชาติมาเนาะทุกคนเนาะเขาก็งามเพิ่นเนี่ยพุ่นเขียวๆพุ่นน่ะ เฮาก็เห็นบรรยากาศแบบนี้เฮาก็เลย เพิ่นก็เลยชวนเฮาลงมาเฮาก็อยากลงมาคือกันนั่นแหละว่าอะลงไปเบิ่งไร่นาเนาะเพิ่นว่าเพราะว่าไร่นาเสียหายหลายก็เสียหายหลายอีหลีทุกคนเห็นบ่ แนมไปนั่นแทบสิบ่เห็นเขาเลยแทบสิเห็นตั้งแต่คลองน้ำแล้วก็ คลองน้ำกินดินถมเขาแล้วก็ไปถมเขาทั้งปุ่นแล้วก็ถมอ้อมไปไร่ตะกร้าแล้วก็ บางไร่บ่ได้เฮ็ดเลยบางไร่นี่บ่ได้ดำเลย เป็นหยังจังบ่ได้ดำ กล้าบ่พอหรือว่าไถลงบ่ได้
มันนั่นมันบ่คือเก่ากับดินมันไหลมาเด้ แบบมันเป็นดินแข็งเด้
อืม ดำก็เจ็บโปมือ
แม่น
กับกากับบ่พ่อน้ำบ่
แม่น ยังกะกับก้าก็น้ำ
น้ำท่วม
น้ำท่วมกับดินก็ท่วมแหน่
ถ้าสิดำหน้าก็เจ้าก็ต้องขุดเอาบ่
แม่นน้องเอาขุดเอาได้
เดี๋ยวเอาเสียมขุดกะ
บ่เสียมก็มัน
เอาเฮ็ดได้ใดเอาจะเฮ็ดได้ใด
มันขุดมาแล้วเอามือนี่แหละจกเอา ของว่าดินมันอ่อนในตอนนั้นเด้
โอ้ตอนตอนที่น้ำมันพัดดินมาใหม่ๆมันเป็นตมอยู่
แม่น แม่น แต่ตอนนี้มันแข็งแล้ว
เจ้าก็เลย เจ้าก็เลยเอามือขุดเอากาน่ะมาดำ
แม่น
ปาดโธ่เนาะ
อีหลีได้กับพ่อแล้วก็น้าสาวแล้วก็แม่ไข่มุกนี่
อือเฮาบ่ได้มาเห็นเนาะตอนนั้นเนาะถ้ามาเห็นแต่สิคักเนาะแบบ
แม่น
ว่าง่ายว่าขุดจนแบบว่ามันจนขุดบ่ได้น่ะก็เลยเศร้า
แม่น
โอ้ยเนาะ สุดอหลีเนาะปีนี้เขาได้เศร้าสอบจากสามสิบสอบกับใคร
สาวชอบก็ดีใจแหละ
เศร้าสอบก็ดีใจแหละเนาะ
แม่น
มันจำเป็นครับแต่เศร้าสอบกะน้องว่าก็ดีใจแล้วเพราะว่า มันเป็นภัยธรรมชาตินะไม่มีใครอยากให้เกิดมันบ่แต่แปลงหน้านี่ก็ว่าบ่ต่ำกว่าห้าล้านแล้ว
แม่น ห้าหกล้านประมาณนั้นแหละ
หาหกล้านแปลงหน้านี่หาหกล้านพุ่นแหละเพราะว่าต้องแปลงให้มันเป็นขั้นคือเก่า
แม่น
ถ้าสมมติว่าแปลงหน้าแล้ว มันฝนมาอีกเด้อจ้ะแบบปีหน้าเนี่ยมาแห้งแบบนี้เด้อจ้ะ ก็เสียละลาดี
แม่นสิแล้วนะ
เสียละละแต่มันก็จำเป็นต้องเฮ็ดก่อนก่อนก่อนที่สิดูดูเฮ็ดหน้ามันบ่เฮาก็ คาดเดาบ่ได้ว่าฝนสิมาแห้งส่ำใดถ้ามันมาบ่แห้งก็โชคดีไป
แม่น
ถ้ามันมาแห้งก็คือเห็นนี่แหละ แสดงว่าเงินลงทุนไปสมมุติลงทุนไปอ่า ห้าหมื่นจังซี่ถ้าน้ำเอาขี้ดินมาก็ต้องลงทุนใหม่อีกปีหน้าอีก
จักสิเอาเงินมาแต่ไสเนาะ
สิเอาเงินไปใช้มาสร้างมาแปลงมันบ่
แม่น
เฮ็ดแล้วก็ถล่มเฮ็ดแล้วก็ถล่มเฮ็ดแล้วก็ถล่มเนาะ โอ้เนาะสวนมันหลายก็พอจะได้ซื้ออยากซื้อกินแหล้วเนาะ
ส่วน แม่น ส่วนมัน ส่วนมันก็ ราคาแม่นก็ปีนี้จักเท่าใด
จักสิได้เท่าใดราคาเม่นก็ได้
แม่นแม่น
แถวนี้เพิ่นสิเอิ้นเม่นต้นเด้อ คักบ้านเฮาก็คือมันสำปะหลังนั่นแหละแถวนี้เอิ้นเม่นต้น จังได๋ก็สู้ซนคือเก่า
โดย
จังได๋ก็สู้ซนเพราะว่าภาระก็หลายเด้อครับเพิ่นน่ะถึงหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแต่ว่าปีนี้ก็แค่แน่มุกดาวันเราก็เริ่มซอยจะได้ได้ได้แน่แล้วเนาะ
แม่น น้องช่วยแหน่
อืมน้องซอยแน่ก็คลิปนี้เฮาก็สิจากไปด้วย ผู้สาวนางค้อนใหม่นี่แหละทุกคนเลยเพิ่นนางค้อนใหม่คุยกับเฮาแล้วก็สิพากัน กลับแล้วมันค่ำมันมืดเพราะว่าเพิ่นก็ต้องมีเวียกล้างถ้วยล้างบวงอีกเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปเฮาแล้วก็เขามาติดตามน้องนะครับ
ขอบใจเด้
ขอบคุณหลายๆขอบใจเด้อสาวสีไลคนสวยคนงาม
อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ เอ้าเมื่อถ้าแม่บ่เมื่อตี ถาไผอยู่นี่นะ
ถ้าแม่
<laughs> เดี๋ยวถาผู้บ่าวโอ
โอ้ยผู้บ่าวในใส่เนาะ
้ย โอ้ยผู้บ่าวในใส่นอสันเมื่อเมื่อเมื่อทุกคน จูดงจูดงแล้ว ไผจำได้แน่นอมองนี่นอคอมเมนต์มาเด้อมองนี่เด้อ ผู้ใดคอมเมนต์ได้ สีไล่สีไห้มากินข้าวนำ
ที่จับเป็นแฟนเลย
จะเป็นแฟนเลยว่าซาน บูปลาบูดงไปแล้ว ก็ยังแปลนคือเก่าอยู่เนาะทางออกตลอดบ่คือแปลนคือเก่า
บ่บ่ได้ไป
เนี่ยเนี่ยย่างดูอยู่บ่แหละ
บ่นะ
เมื่อไหร่ทุกคนฝนสิตกค่ำแล้ว ที่เฮายางผ่านมานี่มีแต่แนวกินเด้บ่ว่าสิเป็นหวายเป็นคา เป็นหมักพริก เป็นหมักฮุ่ง เป็นหมักนาว แล้วก็เป็นต้นดอกไม้ที่เอาไปใส่บาตร ผ่านดงขี้มินมา ก็สิมาเจอทางน้ำ
ทั้งน้ำเลย
ทางน้ำที่สิไล เอาไปหนึ่งเขาหนึ่งน้ำกิน แต่ว่าน้ำต้มน้ำแกงเพิ่นสิใส่น้ำถัง
แฟนจ้า